สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในตำนานที่ลึกลับและน่าสนใจที่สุด ในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินั่นคือ แผ่นจารึกมรกตของทอต เราจะมาลงลึกที่แผ่นจารึกที่สิบ ซึ่งว่าด้วยเรื่องกุญแจแห่งเวลา หรือ The Key of Time แผ่นจารึกที่สิบถือเป็นหนึ่งในแผ่นจารึกที่ลึกลับและทรงพลังที่สุด เพราะเปิดเผยความลับเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของเวลา ซึ่งเป็นมิติที่มนุษย์ส่วนใหญ่เข้าใจผิดมาตลอด ตามคำสอนของทอต แผ่นจารึกที่สิบนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้แสวงหาทั่วไป แต่มีไว้สำหรับผู้ที่พร้อมจะยกระดับจิตวิญญาณสู่ขั้นสูงสุด โดยมีจุดประสงค์หลักคือการปลดปล่อยมนุษย์จากพันธนาการของเวลา ซึ่งทอตกล่าวว่าเป็นคุกที่มองไม่เห็น ที่กักขังจิตวิญญาณมนุษย์ไว้ ความสำคัญที่แท้จริงของแผ่นจารึกที่สิบ แผ่นจารึกที่สิบมีความสำคัญพิเศษ เพราะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างความรู้ทางกายภาพในแผ่นจารึก หนึ่งถึงเก้า กับความรู้ทางจิตวิญญาณในแผ่นจารึก สิบเอ็ดถึงสิบสอง ทอตได้จัดวางแผ่นจารึกนี้ไว้ตรงกลาง เพื่อเป็นสะพานเชื่อมโลกวัตถุกับโลกจิตวิญญาณ ทอตอธิบายว่าผู้ที่เข้าใจและฝึกฝนตามคำสอนในแผ่นจารึกที่สิบจะสามารถ เดินทางข้ามมิติต่างๆได้อย่างอิสระ มองเห็นอดีตและอนาคตในเวลาเดียวกัน หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดตามกฎแห่งกรรม เข้าถึงความรู้ที่ซ่อนอยู่ในห้องสมุด Akashic Record พัฒนาพลังจิตให้สามารถสื่อสารกับภพภูมิอื่นได้ ในแผ่นจารึกนี้ทอตกล่าวถึงแนวคิดที่ว่าเวลาไม่ใช่เส้นตรงอย่างที่มนุษย์เข้าใจ แต่เป็นวงจรที่หมุนวนไปมา หรือที่แท้จริงแล้วคือการซ้อนทับกันของมิติหลายชั้น ที่มนุษย์ธรรมดาสามารถรับรู้ได้เพียงชั้นเดียวในแต่ละครั้งเท่านั้น แผ่นจารึกนี้เปิดเผยหลักการสำคัญสามประการ ที่เป็นกุญแจไขความลับของเวลา หนึ่ง ธรรมชาติของเวลา ทอตเปิดเผยว่า เวลาไม่ได้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าเป็นเส้นตรงดังที่มนุษย์ส่วนใหญ่เข้าใจ แต่เป็นมนุษย์ต่างหากที่กำลังเคลื่อนที่ผ่านมิติของเวลา เปรียบเสมือนว่าเวลาเป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่ที่นิ่งสงบ และจิตสำนึกของมนุษย์คือเรือที่แล่นผ่านไป ทอตสอนว่าสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าปัจจุบันนั้นแท้จริงแล้วไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากข้อจำกัดในการรับรู้ของมนุษย์ ในความเป็นจริงแล้วอดีตปัจจุบันและอนาคต ดำรงอยู่พร้อมกันในสิ่งที่ทอตเรียกว่าวงล้อแห่งเวลา ในแผ่นจารึกทอตยังได้เปิดเผยถึงสิ่งที่เรียกว่า จุดศูนย์กลางแห่งเวลา Zero Point of Time ซึ่งเป็นสภาวะที่อยู่เหนือเวลาเป็นจุดที่อดีตปัจจุบันและอนาคตบรรจบกัน ผู้ที่สามารถเข้าถึงจุดนี้ได้ จะสามารถมองเห็นเส้นทางทั้งหมดของจิตวิญญาณ และสามารถเลือกเส้นทางของตนเองได้อย่างอิสระ สอง การปลดล็อกจิตสำนึก แผ่นจารึกที่สิบเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ว่า จิตสำนึกของมนุษย์ถูกจำกัดไว้โดยการรับรู้เวลาแบบเส้นตรง ซึ่งเป็นเพียงภาพลวงตา ทอดสอนว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะปลดล็อกจิตสำนึกจากข้อจำกัดนี้ และเข้าถึงสภาวะที่เรียกว่า จิตสำนึกเหนือเวลา Timeless Consciousness ทอดอธิบายว่าระหว่างภพชาติต่างๆ จิตวิญญาณของมนุษย์จะอยู่ในสภาวะที่เหนือเวลา แต่เมื่อเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ จิตสำนึกจะถูกพันธนาการด้วยกฎแห่งเวลา แผ่นจารึกที่สิบมีจุดประสงค์เพื่อช่วยให้มนุษย์ สามารถเข้าถึงสภาวะเหนือเวลานี้ได้แม้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ท็อดได้เปิดเผยเทคนิคพิเศษที่เรียกว่า การหายใจแห่งอนันตกาล ซึ่งเป็นวิธีการลับที่ถูกเก็บซ่อนจากมนุษย์ทั่วไปมานานนับพันปี เจ้าต้องนั่งในท่าที่ลำตัวตรงหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ในช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหายใจเข้าช้าๆลึกๆจากพื้นท้อง นับหนึ่งถึงเจ็ดจินตนาการถึงแสงสีทองบริสุทธิ์จากดวงอาทิตย์ ที่ไหลเข้าสู่ร่างกายผ่านจุดกึ่งกลางระหว่างคิ้วทั้งสอง ตาที่สาม เก็บกักพลังงานนั้นไว้ที่ศูนย์กลางหน้าอก นับหนึ่งถึงเจ็ดและปล่อยให้แสงนั้นแผ่ขยายออกไปทั่วร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แล้วหายใจออกช้าๆนับหนึ่งถึงเจ็ด จินตนาการว่ากำลังปล่อยความคิดเกี่ยวกับเวลาอดีตปัจจุบัน และอนาคตทั้งหมดออกไป ทำซ้ำเจ็ดครั้งในเจ็ดวันติดต่อกัน และในวันที่เจ็ดเจ้าจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึก ท็อดยังเปิดเผยว่าการฝึกฝนเทคนิคนี้อย่างต่อเนื่อง จะเปิดประตูสู่สิ่งที่เรียกว่าห้องแห่งอเมนติ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุความรู้ทั้งหมดของจักรวาล ผู้ที่เข้าถึงห้องนี้ได้จะเข้าใจความจริงทั้งหมด เกี่ยวกับธรรมชาติของเวลาและการดำรงอยู่ สาม อำนาจเหนือความตาย จุดสูงสุดของแผ่นจารึกที่สิบ คือการเปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ อำนาจเหนือความตาย ท็อดอธิบายว่าความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านจากมิติหนึ่งสู่อีกมิติหนึ่งเท่านั้น และผู้ที่เข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของเวลา จะสามารถควบคุมการเปลี่ยนผ่านนี้ได้ สิ่งที่น่าสนใจคือท็อตไม่ได้สอนให้มนุษย์พยายามหลีกหนีความตาย แต่สอนให้เข้าใจและยอมรับว่าความตายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล อย่างไรก็ตามท็อตเปิดเผยว่าผู้ที่เข้าถึงความลับของแผ่นจารึกที่สิบจะสามารถ หนึ่ง จดจำชาติก่อนๆได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อเข้าใจกุญแจแห่งเวลา จิตสำนึกจะสามารถเข้าถึงความทรงจำของภพชาติก่อนๆได้ทั้งหมด สอง เลือกจุดหมายหลังความตาย แทนที่จะถูกผูกมัดด้วยกฎแห่งกรรม จิตวิญญาณจะสามารถเลือกได้ว่าจะไปเกิดที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไร สาม รักษาจิตสำนึกไว้ในระหว่างการเกิดใหม่ โดยปกติแล้วมนุษย์จะลืมภพชาติก่อนเมื่อเกิดใหม่ แต่ผู้ที่ได้รับกุญแจแห่งเวลา จะสามารถรักษาความต่อเนื่องของจิตสำนึกไว้ได้ สี่ เข้าถึงสภาวะอมตะ ในที่สุดผู้ที่เชี่ยวชาญในการใช้กุญแจแห่งเวลา จะสามารถบรรลุสภาวะที่เรียกว่า อมตะทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นการหลุดพ้นจากวงจรการเกิดและตายโดยสิ้นเชิง ท็อตกล่าวว่า ความตายไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวแต่เป็นประตูสู่การเกิดใหม่ เมื่อเจ้าเข้าใจกุญแจแห่งเวลา เจ้าจะสามารถเลือกเส้นทางของวิญญาณได้อย่างอิสระ จงรู้ไว้เถิดมนุษย์ผู้แสวงหา ว่าวิญญาณของเจ้านั้นเป็นอมตะ และความตายของร่างกายเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น เมื่อเจ้าถือกุญแจแห่งเวลา เจ้าจะเห็นว่าชีวิตและความตายเป็นเพียงสองด้านของเหรียญเดียวกัน และเจ้าจะสามารถเดินทางไปมาระหว่างสองสภาวะนี้ได้อย่างอิสระ ดั่งผู้ที่ก้าวข้ามประตูแห่งมิติ ท็อตยังเปิดเผยว่ามีเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณบางกลุ่ม โดยเฉพาะชาวแอตแลนติสบางส่วน ที่ได้รับกุญแจแห่งเวลา และสามารถมีอายุยืนยาวหลายพันปี โดยการใช้เทคนิคการย้ายจิตสำนึกไปยังร่างใหม่ เมื่อร่างเก่าเริ่มเสื่อมสภาพ การประยุกต์ใช้ในยุคปัจจุบัน แม้ว่าแผ่นจารึกมรกตของโททะจะเป็นความรู้โบราณที่มีอายุนับหมื่นปี แต่หลักการจากแผ่นจารึกที่สิบกลับมีความเกี่ยวข้องกับมนุษย์ในยุคปัจจุบันอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในยุคที่มนุษย์ถูกครอบงำด้วยความเร่งรีบ และความกังวลเกี่ยวกับเวลา การประยุกต์ใช้คำสอนเรื่องกุญแจแห่งเวลาในชีวิตประจำวัน การจัดการกับความเครียดและวิกฤตชีวิต หลักการของท็อตเกี่ยวกับการมองเวลาเป็นวงจรแทนที่จะเป็นเส้นตรง สามารถช่วยให้เราจัดการกับความเครียดและวิกฤตในชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อมองช่วงเวลาที่ยากลำบากว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวงจรที่หมุนเวียน เราจะตระหนักว่าทุกสถานการณ์ล้วนเปลี่ยนแปลงและผ่านไป เทคนิคการหายใจแห่งอนันตกาลที่ทอตสอนไว้มีความคล้ายคลึงอย่างน่าประหลาด กับเทคนิคการหายใจลึก และการทำสมาธิในปัจจุบัน ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยลดความเครียด ลดความดันโลหิต และเพิ่มความสามารถในการจดจ่อ การรับมือกับความกลัวต่อความตายและการสูญเสีย แนวคิดของทอตเกี่ยวกับความตายที่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านแทนที่จะเป็นจุดสิ้นสุด สามารถช่วยให้มนุษย์ในยุคปัจจุบันเผชิญหน้า กับความสูญเสียและความตายได้อย่างมีสติมากขึ้น ในสังคมตะวันตกที่มักหลีกเลี่ยงการพูดถึงความตาย คำสอนของทอตเกี่ยวกับการมองความตายเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิต สามารถช่วยให้เรายอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายมากขึ้นในปัจจุบัน การใช้ชีวิตอย่างมีสติในปัจจุบัน แนวคิดของทอตที่ว่าปัจจุบันเป็นเพียงภาพลวงตาที่เชื่อมต่อระหว่างอดีตและอนาคต มีความสอดคล้องกับแนวคิดของการมีสติ mindfulness ในปัจจุบัน ซึ่งเน้นการอยู่กับปัจจุบัน และยอมรับว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเข้าใจว่าเวลาเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นในจิตใจ ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความกังวลเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง และสามารถดึงความสนใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ การเข้าใจจักรวาลในมุมมองควอนตัมฟิสิกส์ สิ่งที่น่าสนใจคือแนวคิดของทอตเกี่ยวกับเวลาและมิติ มีความคล้ายคลึงกับทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์สมัยใหม่อย่างน่าประหลาด โดยเฉพาะทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ ที่อธิบายว่าเวลาไม่ได้เป็นค่าคงที่ และทฤษฎีหลายจักรวาล Multiverse ที่เสนอว่ามีจักรวาลขนานจำนวนมากที่ดำรงอยู่พร้อมกัน นักฟิสิกส์ควอนตัมบางคนถึงกับเสนอว่า เวลาอาจไม่มีอยู่จริงในระดับพื้นฐานที่สุดของจักรวาล ซึ่งสอดคล้องกับคำกล่าวของทอตที่ว่าเวลาเป็นเพียงภาพลวงตาของจิตสำนึกมนุษย์ การพัฒนาศักยภาพด้านจิตวิญญาณและพลังจิต แผ่นจารึกที่สิบสอนว่าการปลดล็อกจากข้อจำกัดของเวลา จะนำไปสู่การพัฒนาพลังจิตต่างๆ เช่น ความสามารถในการรับรู้อดีตและอนาคต การเชื่อมต่อกับจิตสำนึกระดับสูงกว่า และการเข้าถึงความรู้ที่อยู่เหนือขีดจำกัดของประสาทสัมผัสทั่วไป ในปัจจุบันมีการศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และการขยายการรับรู้ของจิตสำนึกมากขึ้น ซึ่งหลายคนเชื่อว่าเป็นการค้นพบใหม่ของสิ่งที่ทอตได้สอนไว้นานนับพันปี สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ไม่ว่าจะมีจริงหรือไม่ ไม่ว่าแผ่นจารึกมรกตจะเป็นของแท้โบราณ หรือเป็นงานเขียนสมัยใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปรัชญาโบราณ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือแนวคิดที่นำเสนอในแผ่นจารึก มีคุณค่าทางปรัชญาและจิตวิญญาณที่น่าศึกษาอย่างยิ่ง คำสอนในแผ่นจารึกที่สิบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องธรรมชาติของเวลา และความสัมพันธ์ระหว่างจิตสำนึกกับเวลา ท้าทายการรับรู้แบบทั่วไปของมนุษย์ และเปิดโอกาสให้เรามองโลกและจักรวาลในมุมมองที่กว้างขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคำสอนที่สืบทอดมาจากอารยธรรมโบราณ หรือปรัชญาที่ถูกประพันธ์ขึ้นในยุคใหม่ แนวคิดที่นำเสนอในแผ่นจารึกมรกตยังคงมีความหมายและคุณค่าสำหรับผู้ที่แสวงหาความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตวิญญาณและจักรวาล บทสรุป แผ่นจารึกที่สิบของทอตเปรียบเสมือนหน้าต่างที่เปิดสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของเวลา และศักยภาพอันไร้ขอบเขตของจิตวิญญาณมนุษย์ ผ่านคำสอนจากแผ่นจารึกนี้ เราได้เรียนรู้ว่า เวลาไม่ใช่เส้นตรงที่เคลื่อนที่จากอดีตสู่อนาคต แต่เป็นวงล้อหมุนเวียนที่อดีตปัจจุบันและอนาคตดำรงอยู่พร้อมกัน มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพที่จะปลดล็อกจิตสำนึกจากข้อจำกัดของเวลา และเข้าถึงสภาวะของจิตที่อยู่เหนือกาลเวลา ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นประตูสู่การเกิดใหม่ และผู้ที่ถือกุญแจแห่งเวลาสามารถเลือกเส้นทางของวิญญาณได้อย่างอิสระ คำสอนในแผ่นจารึกสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและจักรวาลได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แผ่นจารึกมรกตเล่มที่สิบไม่ได้เป็นเพียงบันทึกโบราณที่น่าสนใจ แต่เป็นเหมือนแผนที่ที่ชี้ทางสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์ ทั้งในแง่ของกายภาพและจิตวิญญาณ กุญแจแห่งเวลาที่แท้จริงอาจไม่ใช่การค้นพบสมบัติโบราณ หรือการได้ครอบครองแผ่นจารึกทองคำ แต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจของเราเอง เพื่อค้นพบความจริงที่อยู่เหนือข้อจำกัดของเวลาและพื้นที่ ดังที่ท็อตได้กล่าวไว้ในตอนท้ายของแผ่นจารึกที่สิบ จงแสวงหาไม่ใช่ด้วยดวงตาภายนอกแต่ด้วยดวงตาภายใน จงฟังไม่ใช่ด้วยหูภายนอกแต่ด้วยหูภายใน และเจ้าจะพบว่ากุญแจแห่งเวลาอยู่ภายในตัวเจ้าเองตลอดมา คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแผ่นจารึกมรกตของท็อต แชร์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อติดตามเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ และความรู้ลึกลับต่างๆต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ